สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมิวนะคะจะพาคุณลูกค้านะคะ มาเยี่ยมชมอาณาจักรร้านข้าวสารบ้านพลูกันค่ะหัวร้านข้าวสารบ้านพลูเราขายข้าวสารขนาดไหนกันบ้างค่ะ ตามน้องมิวมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่1 กิโลกันเลยนะคะ มีนี่เลยค่ะ 5 กิโลเราก็มีนะคะ อันนี้15 กิโลค่ะ อันนี้ใหญ่สุดเลยจ้า16 กิโลค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกซื้อข้าวสารที่ร้านข้าวสารบ้านพลูได้เลยค่ะ เรามีขนาดตั้งแต่ 1 กิโลจนถึง 40 กิโลเลยนะคะถ้าคุณลูกค้าสนใจทักแชทมาเลยค่ะ บ๊ายบาย